สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวจันทร์ชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มาออกแฮงงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาออกมาใช้แฮงงานพ่อแม่พี่น้อง มาจิ้มดินเนาะ ก็มาปรับปรุงแต่งไฮ่นาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันนูนฝั่งนี้เนาะ ปิงน้ำบ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าทางพี้นูน ทางพุ้นค้อยเนาะ แล้วก็น้ำก็มาบ่ถึงพี้เนาะ มื้อนี้ก็มาตกแต่งเอง มื้อนี้มาจิ้มเองพ่อแม่พี่น้อง มา มา พ่อแม่พี่น้องมาจิ้มนำกันเนาะ นี่จิ้มขึ้น ให้มันอันน่ะ ต่ำลงไปประมาณคืบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งสิเสมอเนาะ เฮาจิ้มตามขอบก่อน แล้วก็สิได้จิ้มแถวๆกลางพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเฮาสิเอารถมาเฮ็ดก็พอดีกระเทินนะ มันน้อยเด้ มันน้อยเนี่ย กับค่าใช้จ่ายมันก็บ่หลายแน่ <laughs> แล้วก็เลยจิ้มเองบัดนี้ มากันกับน้องหน้าคือเก่าแหละ ดินแข็งแท้นี่ จะออกดินโพนแน่น้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ มันแห้งเนาะ หว่างหนึ่งหั้นเฮ็ดง่ายอยู่เนาะ อันนี้ต้องขุด ต้องใช้ขุดเอา
มันก็มีแต่เบิ่งหั่นแหละ
แข็งนะ โอ้ โดย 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 นี่เป็นดินโพนพี่น้องเอ้ย ก็เลยแข็งเนาะ ถ้าว่าไปแถวกลางมันก็สิบ่แข็งแฮงปานนี้เนาะ ก็สิอ่อนอยู่ดอก แต่แถวนี้มันสิเป็นแกง มันเป็นดินโพน
เออ มันนูนทางนี้เลย
พุ่นน่ะ จิ้ม มื้อวานนี้แม่น้องหน้าเพิ่นมาผู้เดียวเนาะ มื้อวาน แต่มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเลย มาซอยเพิ่นมื้อนี้ คิดว่าอยากให้มันแล้วภายในมื้อสองมื้อเนี่ย แปลงไฮ่นี่แล้วเนาะ ก็ไฮ่ลุ่มก็อาจสิมีบ่อนสูงคือกัน มีบ่อนสูงข้างขวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องจิ้มแต่ขวาลงไป มันก็สิเสมอกันอยู่ดอกเนาะ คำว่ามันบ่เพียงนี่ เฮ็ดนี่ การที่ว่าเฮาทำหรือว่าเฮาคาดนี่มันก็ลำบากนะ ทุกข์ เพราะว่าเฮาต้องกดไถลงเนาะ บ่โล่มก็โล่มประมาณนี้นะ นี่เฮาจิ้มขึ้นแล้วก็สิได้เอาฝุ่นมาใส่ เอาฝุ่นมาถมอีกแล้วนี่ เพราะว่าดินนาอันนี้แปลงมา 3 ปี 4 ปีแล้วเนาะ เฮาได้เอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายชีวภาพมาใส่ 3-4 ปีนี้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แข็งครับ แข็งอีหลี จ้า จ้า
มันก็แข็งแต่แถวนั้นแหละ
แม่น แข็งแต่แถวนี้ เพราะมันเป็นดินดากแถวนี้ก็เลยแข็ง มันเป็น เมื่อก่อนสิเป็นคันหนองสระเด้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นกอไผ่บ้านเนาะ เป็นโพน ดินโพนนี่ ก็ได้แข็งปะ แต่ต้องใช้เสียมขุดเอา ว่าสิเฮ็ดแต่หัวปีเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเนาะ ไปหั่นไปนี่ ไปซอยพี่น้องเกี่ยวข้าวนำ ก็อันนี้ก็แล้วหมดแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็แล้วหมดแล้ว ก็เลยมาตกแต่งบาดนี้ ตกแต่งให้นาตัวบ่อนใดมันโนนเด้ จิ้มขึ้น เออ พ่อแม่ น้องหน้าเพิ่นก็มานำพ่อแม่พี่น้อง อยู่เถียง เสียงเจ้าๆ เจ้าๆ อยู่ แต่ก็ดี กำลังดีเนาะ ขุดนี่เนาะ มันบ่เหนียวเนาะ แม่น ถ้าว่าเหนียวนี่สิขุดยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จิ้มก็ยาก
ว่าเฮ็ดแต่ว่าปีกะ
นี่
ดินมันยัง
แม่น ดินมันยังเหนียว รถก็ลงบ่ได้อีกเนาะ มื้อนี้เอารถอีแตนมาแก่นำมื้อนี้ เอารถไถนามาแก่นำ เพราะว่าสิแก่ลงไปทางใต้พุ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันทางพุ้นมันสิเป็นอ่างกว่าเนาะ อ่างกว่า ลุ่มกว่า
จิ้มขึ้นเบิดนี่มันบ่ขึ้นเบิด
แม่น มันหลายก็อาจสิบ่จิ้มขึ้นก็บ่เสมอดอกเนาะ เพราะว่ามันได้เด้ ตั้งแต่พู้นแถวพู้นน่ะ กันหลายเติบอยู่ เฮาก็เฮ็ดพอมันหาดๆ ไปแหละ นี่พอมันเท่า อันนี้เสียวไว้เฮ็ดตะกร้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไว้หว่านกล้าเนาะ หว่านกล้าเนี่ย บางเทื่อก็น้ำมาบ่ถึงฮอด มาบ่ฮอดพี้ เฮาก็หลกกล้ายากเด้ น้ำมีอยู่แต่ทางลุ่มพุ้น เพราะว่าอันนี้มันเป็นโนน เฮาเลยมาหว่านกล้าใส่โนนเลย มื้อนี้เวลาหลกกล้ามันอยากลำบาก อยากยากเนาะ นี่นะ นี่เฮาก็ต้องทำลงให้มันต่ำประมาณ 10 เซน ให้พี่น้องเอาลงไปเนาะ จากที่ว่าหน้าดินลงไปประมาณ 10 เซน ก็เสมอแล้ว มันบ่หลายปานใดนะ ก็เลยเฮ็ดเองบาดนี้
เฮ็ดก็พอดีกระเทิน
แม่น เอารถเฮ็ดก็พอดีกระเทินนะ คนที่เขามาเฮ็ดก็พอดีกระเทิน คือว่าแหละ สิว่าหลายบ่คือว่าหลายโพดเนาะ ว่าน้อยก็คือว่าน้อยนะ คือตัดสินใจมา พากันมาป้านเอาแบบนี้ มัก อันว่าตกแต่งเอาแบบนี้
ตรงนี้คือ
เองให้พี่น้องเห็น
ให้เขาห่มไว้ลูก เขาห่มฝุ่นไว้
แต่ดินแถวนี้ปกติมันก็น้ำแห้งนี่มันก็จะแข็งแล้วได้แถวนี้นะเนาะ นี่เป็นดินดาก ดินดากดำได้แถวนี้ โอ้ย อย่าควัดลูก
อย่าชะห้ำ ควัน
ข้าวก็งามคักปีนี้ ต่อเฟืองกันหนาซ้ำไง งามดีปี ต่อเฟืองกันหนาคัก งามย้อนหยัง ย้อนที่ว่าเฮาปรับได้ ปรุงแต่งได้เนาะ เฮาปรับได้ น้ำอยู่ตลอดเด้ แม่น ก็ใส่ฝุ่นนำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็สิหาซื้อฝุ่นมาใส่คือเก่าแหละเนาะ เพราะว่าทางบ่อนเฮาเคยซื้อเพิ่นก็ยังรอคอยอยู่เนาะ เพราะว่าขี้ฝุ่นมันหลายปีนี้ ปีนี้ก็สิใส่พอประมาณ ปีนี้สิบ่ใส่หลายกว่าซ้ำปีกายนี่เนาะ
ใส่หลายปีกายนี่ จนเรื่องไปบ่ได้
แม่น ปีกายนี่ใส่หลายไปป้า เข้าไปก็สิท่วมหัวท่วมหางพุ้นแหละ มันไปเฟืองก็หลายพ่อแม่พี่น้อง งามเด้ บางคนกายมาก็ โอ้ย ดุแท้ว่าซั่น ดุแท้ มันแท้ ประมาณนี้นะ <laughs> แต่ตามจริงก็ <laughs> บ่อยากดุปานใดแล้ว เมื่อย มันบ่มีเลย ได้ค่ะ
มันบ่มีก็ต้องดุ
แม่นๆๆ
ถ้าบ่มีก็บ่ดุแล้ว
โดย มีชีวิตพ่อแม่พี่น้อง
มีก็ดุอยู่ หากแต่ว่าเฮาก็ต้อง
แม่น
มันก็สิสบายขึ้นมาหน่อยนึง
หมายถึงคือเฮาใช้รถเด้เนาะ ใช้รถดันคือว่าแหละ เออ
เออ นี่มันบ่มีก็ลูกมาเฮ็ดเอาเองเนาะ
แม่นๆ กำลังมากะ ช่วงนี้ก็อยู่ขายของก็ขายบ่ค่อยปานใดเนาะ ขายบ่ดีปานใดก็เลยมี <coughs> โอกาส
เฮ็ดเวียกตัวเอง
แม่น มาเฮ็ดเวียกตัวเองกับมักแบบนี้แน่ สงสัยเนาะ
เฮ็ดเอง
มักอากาศแบบนี้ แต่มันก็อากาศแบบนี้นะ มันก็เฮ็ดแบบนี้ มันเหมาะกับอากาศหนาวเด้เนาะ เหมาะกับอากาศหนาว อากาศเย็นๆ ต้องมาจิมแบบออกกำลังกายแบบนี้ เข้าท่าดี ลงไป 10 เซนนี่ก็สิใกล้ๆ เคียงแล้ว เบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แม่น้องคนหน้าเพิ่นบ่ได้จักฮ้อนแดดเนาะ เพิ่นมัก
ไคอยู่ มันยังเช้าเนอะ
ยังเช้าอยู่เนาะ
ยังบ่กล้าปานใด
แม่นๆ แดดยังบ่กล้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเฮ็ดกำลังดีเลยพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดงานมันฮ้อนคัก
แปลงนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกคนเอ้ย แปลงไฮ่แปลงนา อยากได้ แม่ อยากได้นางามหรือว่าอยากได้ข้าวงามเนาะ ตกแต่งเนาะ ตกแต่ง อยากให้น้ำอยู่ดีๆ อยากให้มาน้ำว่าซั่นซะ ควัดขึ้นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นน้ำบ่มานี่มันอยากนูนเนาะ นูนนี่ นี่สิเป็นนูนเป็นโพนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮาเฮ็ดได้แล้วบ่ก็งาม งามทุกกอทุกกกทุกต้นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปีนี้เนาะ มันก็ได้ฮับส่ำที่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาทำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ตอเฟือง ขนาดตอเฟืองได้นี่ ส่ำข้าวเลยเนาะ เฮาสิแต่งจากพี้เด้พ่อแม่พี่ ตั้งแต่หัวรถมาเนาะ หาพี้เด้ แต่งมาเลย ก็สิแต่งมาเรื่อยๆ เพราะว่าสิขุดขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ จนกว่ามันจะเสมอกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอให้มันหาดๆ กันนี่ก็ยังไคอยู่ได้เนาะ อันนี้มันสูงประมาณ 10 เซน สูงดื่นกัน หรือว่า 15 เซนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาขุดลงไป 10 เซนพอ เพราะว่าเหลือที่ 5 เซนนี่เฮาอาจสิคาดอีหยังถูไปถูมาก็สิได้อยู่ดอกเนาะ สาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ คักๆๆ เราแต่งแปลงเนาะ แต่งไฮ่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่งนาขุดดินขึ้นมาใส่กะแทนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากให้นาเสมอเนาะ จั่งใดเพิ่นก็สู้ จั่งใดเพิ่นก็ซนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เป็นกำลังใจให้แน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิหยุดยั้งไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ค่อยเจอกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้า สบายดี